ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่เหมาหอยหมดยกบ่อนะครับ ทั้งหอยใหญ่ แล้วก็หอยสาวอายุ 2 เดือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแพ็คส่งของผมนะฮะ ทางเราก็จะ ใส่กล่องโฟม ใส่จอกใส่แหนเจาะรูระบายอากาศ โดยใช้ เหล็กดามความร้อนอย่างนี้นะฮะจิ้มเข้าไปเลย จะให้ช่องระบายอากาศ น้องหอยเขาดีมากนะครับ เวลาเราส่งรถทัวร์รถนอน รถประจำทาง หรือว่าขนส่งอื่นๆ จะได้ไม่มีปัญหา หอยจะได้มีอากาศถ่ายเทนะครับ หลังจากที่เราทำแบบนี้แล้ว อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเป็นการล้างทำความสะอาดกล่องโฟม ให้มันหมดกลิ่นพลาสติกกลิ่นเคมีก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็รองพื้นด้วย ใบกล้วย อ่อนนะฮะ เนาะรองพื้นด้วยใบกล้วยอ่อน เสร็จแล้ววัสดุที่เราจะเลือกใช้มี2อย่าง3อย่างนะครับ อาจจะเป็นฟางแช่น้ำบิดให้แห้งหมาดๆอาจจะเป็น จอกแหนอย่างนี้ก็ได้นะครับ การส่งของให้ลูกค้าผมไม่เคยกักวิธี ไม่เคยหวงแหนวิธีนะฮะเราแนะนำสิ่งดีๆให้กันเสมอนะครับ หรืออาจจะใส่ด้วยขุยมะพร้าวก็ได้นะ ต้องสอบถามเส้นทางรถนอนหรือว่าบขส.เราให้เรียบร้อยนะก่อนจะ แพ็คส่งลูกค้าว่าสะดวกรับแบบไหนจำนวนเยอะๆก็ส่งรถนอนรถทัวร์ดีที่สุดนะครับ ปลอดภัยที่สุด ใช้เวลาไม่เกิน 24 ชั่วโมงได้รับของนะครับ ขอบคุณครับ